อ่ะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะที่เราตกว่าเป็นมือที่สามเนี่ยอยากจะชี้แจงถึงเรื่องนี้ยังไงบ้าง
หมิวยังยืนยันคำเดิมนะคะว่าหมิวกับเป้เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สองปีที่แล้ว จนมาถึงวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันมาตลอดคือเราชัดเจนในสถานะแล้วก็เจตนาของเรามากว่าเราเป็นเพื่อนกันมาตลอดไม่ว่าจะไม่ว่าจะตอนไหนก็แล้วแต่หมิวให้สัมภาษณ์ไปเมื่อสองปีที่แล้วกับตอนนี้ก็เหมือนเดิมค่ะว่าตอนนี้คือเราเป็นเพื่อนกันไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปกว่านั้นจริงๆ
อืมกับภาพที่ออกมาแฉต่างๆนะคะ
ภาพที่ออกมาแฉคือเอ่ออย่างประเด็นเรื่องในห้องเป้พูดไปแล้วแล้วกันนะคะหมิวอาจจะไม่พูดอีกแล้วเพราะว่ามันไม่รู้จะพูดทำไมอีกแล้วเพราะว่าทุกคนที่เคยไปที่บ้านหลังนั้นก็จะรู้ว่ามันเป็นสตูดิโอทำเพลงนะคะมันเป็นสตูดิโอทำเพลงแล้วก็ใครก็สามารถเข้าไปในนั้นได้คือเข้าไปแบบไปนั่งเล่นกินนอนทำเพลงทำงานหรือว่าคุยงานก็คือต้องไปที่บ้านหลังนั้นอยู่แล้วแล้วคือบ้านหลังนั้นไม่ได้มีห้องนั้นห้องเดียวมันมีตั้งหลายห้องซึ่งเป็นห้องทำเพลงเป็นห้อง mix เพลงถ้าเกิดใครเคยไปก็คือเขาก็จะรู้กันนะคะ
อืม รู้สึก
โดยส่วนตัวเรารู้เรารู้จักกับกับแฟนเป้ไหมคะ
ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวค่ะ
แต่เคยเจอ
แต่เคยเจอ
เคย
กันไหม
กันอะไรอย่างเงี้ย
เจอไหม
ไม่เคยค่ะ
ระหว่างช่วงที่เป้เขามีปัญหากับแฟนเขาไงคะเขามาปรึกษาอะไรกับเราบ้างคะหมิว
ก็เป้ก็พูดไปแล้วนะคะว่าเป้เขาก็ก็มาคือเอาจริงๆแล้วคือถ้าพี่ๆนักข่าวรู้หมิวเป็นคนอย่างเงี้ยอยู่แล้วเข้าใจไหมคือไม่ได้เป็นผู้หญิงจ๋าแต่ว่าเราคือสามารถให้ทัศนคติได้ทั้งในส่วนของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเวลาเพื่อนเรามีปัญหาอะไรก็มาปรึกษาเราตลอด เป้ก็เป็นเพื่อนหมิวคนนึงเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่หมิวเข้าใจว่าเขาคงอยากทำให้มันดีที่สุดเขาก็เลยมาถามว่าแบบเอ้ยเนี่ย สุดท้ายแล้วผู้หญิงเขาคิดยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยอืมหมิวก็ให้ทัศนคติในส่วนที่เป็นของผู้หญิงไปแล้วก็ในส่วนที่เป็นของผู้ชายไปแค่นั้นเองค่ะ
อืม
ระหว่างเรากับคิงเราเคยเจอกันมาก่อนไหมคะหมิวคะ
ไม่เคยค่ะไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว
แต่เรารู้จักเป้มาสองปีแต่ไม่เคยเจอแฟนเขาเลย
ไม่เคยค่ะคือหมิวเนี่ยต้องบอกก่อนว่าหมิวสนิทกับเป้สนิทกับคนในวงสนิทกับน้องๆที่เขาอยู่ใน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 ครอบครัวที่เขาทำเพลงกันนะคะ ก็แค่นั้นคือสังคมคืออยู่แค่นั้นไม่ได้ไม่ได้รู้จักกับเอ่อคนที่อยู่ ที่เป็นอีกอีกสังคมหนึ่งของเขาอะค่ะเพราะฉะนั้นคือหมิวก็ไม่เคยเจอไม่เคยรู้จักหรือว่าไม่เคยคุยอะไรทั้งนั้น
เขาเล่าเออ
ส่วนตัว ส่วนตัวทราบเหตุผลไหมว่าทำไมเขาถึงต้องออกมาแฉเรา
อืมถ้าเป็นเรื่องของคนอื่นหมิวขอไม่พูดถึงแล้วกันนะคะเพราะว่าวันนี้ตั้งใจคือตั้งใจจะมาเคลียร์ในส่วนของตัวเองแค่นั้นถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องที่จะต้องมีผลกระทบถึงคนอื่นหรือว่าสร้างความไม่สบายใจให้คนอื่นหมิวขอไม่พูดดีกว่าค่ะ
ความรู้สึกอะไรที่ถูกตราหน้าเป็นมือที่สามเขา
<laughs> ก็อย่างที่บอกค่ะว่าหมิว ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าหมิวยอมรับชัดเจนว่าหมิวกับเป้เป็นเพื่อนกัน
อืมแต่สังคมตีความไปแล้วว่าเราเป็น
เป็นเพื่อนกันชัดเจน หมิวไม่สามารถไปห้ามความคิดใครได้อะค่ะคือเข้าใจว่าเขาอาจจะตีความในสิ่งที่เขาเห็นแต่ว่าคนที่มารู้จักกันจริงๆคือเอาจริงๆเลยคือหมิวก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งอะพี่เป็นคนธรรมดาที่แบบหมิวไม่ใช่นางร้ายไม่ใช่นางเอกไม่ใช่นางฟ้าไม่ใช่คือเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่มีเพื่อนเหมือนคนธรรมดาทั่วไปคนหนึ่งพี่เข้าใจไหมคะ ใช่เพราะฉะนั้นคือแบบเราไปห้ามความคิดที่เขาจะมาตีความหรือว่าโดนชี้นำอะไรในสิ่งที่เขาเห็นอันนั้นเราหมิวห้ามไม่ได้อยู่แล้วมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเป็นเรื่องของอารมณ์หรืออะไรเงี้ยแต่สิ่งที่หมิวควบคุมได้หรือบอกได้ก็คือข้อเท็จจริงในส่วนของหมิวที่ถ้าคนฟังหรือว่าคนที่ดูก็อยากให้รับสารอีกด้านหนึ่งไป
อืม อืม
ด้วยแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักเอาว่าตกลงแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไง
หลังจากนี้ล่ะระยะห่างกับเป้ล่ะ
เพราะอย่างที่หมิวโพสต์ไปในอินสตาแกรมกับเฟซบุ๊ก
อะไรนะคะ
เออ อย่างช่วงที่เราโพสต์อย่างเงี้ยมันมีคนเขาไปจับประเด็นเรื่องที่เราโพสต์อินสตาแกรมเกี่ยวกับการเหมือนเหน็บเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เรื่องที่แฟนเป็นนักร้องดาราอะไร
คือเอาจริงๆนะคะคือในในเรื่องที่แบบโพสต์คลิปโพสต์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดใครเข้าไปดูใน
เออ
Facebook หมิวจะเห็นชัดมากเลยว่าหมิวไม่ได้โพสต์แบบทีละคลิปหรือสองคลิปอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยด้วยช่วงเวลาที่แบบเราไปถ่ายละครหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีช่วงว่างถูกไหมคะแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าใครตามแฟนเพจเป็นแฟนเพจอะไรใครบ้างแต่ว่าเราก็อยู่ในสังคมโซเชียลของเราอะค่ะหมิวก็มีอะไรมาแล้วก็แชร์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 เสร็จปุ๊บมันมันเป็นไปได้เปอร์เซ็นต์น้อยมากเลยที่คลิปมันจะซ้ำกันอะ
อืม อืม
เออมันก็มีคลิปที่มันซ้ำกันบ้างแต่คลิปที่มันไม่ซ้ำกันทำไมถึงไม่มีใครพูดถึงเลย
ถ้าคุณเป็นแฟนกับนักร้องหรือ
กับที่เราเออถ้าคุณเป็น
เป็นแฟนกันนัก
ดาราคุณจะเลือก
แฟนกับนักร้องดารา
ร้อง
ใคร
อะไรอย่างเงี้ยหลายคนจะจับประเด็นว่าเอ๊ะเราเป็นแฟนกับนักร้องหรือเปล่าอะไร
หมายถึงใคร
ไม่มีเลยค่ะไม่มีคือจริงๆแล้วประเด็นคือมันแบบมันเป็นเรื่องคือพี่เข้าใจไหมคะว่าใน Facebook แบบมันเป็นพื้นที่ที่แบบมันไม่เป็นทางการนะคะมันไม่ใช่อะไรที่แบบใครที่จะต้องมานั่งแบบว่าต้องแบบมานั่งสุภาพหรือเรียบร้อยหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยคือในนั้นเราก็เป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ถูกไหมคะ
อืม อืม อืม
เราอยากจะโพสอะไรเราอยากจะแบบอยากจะเล่นนู่นนี่อะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็โพสไปโดยที่แบบเออบางทีเราไม่ได้โอเคมันอาจจะไปกระทบกระเทือนถึงจิตใจคนอื่นแต่ว่าหมิวไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นเราไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะ
หมิวคะอย่างที่
แต่เขาก็จับผิดว่าเราไปดูเสือโคร่งอะไรกับเป้อะไร
เออ
แมว
อ๋อไออ่าเรื่องนั้นใช่ค่ะเราเราไปจริงแต่ว่าเดี๋ยวเท้าความก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยในกลุ่มที่ที่บ้านหลังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มที่แบบเป็นในกลุ่มไลน์กันแล้วที่บ้านหลังนั้นก็เลี้ยงแมวเหมือนกัน
อืม
เข้าใจไหมคะแล้วแบบเราก็เป็นแฟนเป็นเป็นแฟนคลับของเสือโคร่งอ่ะพี่เข้าใจไหมแล้วก็เอ้ยนี่เขามาแถวบ้านนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นงานแบบมันเป็นแบบมันเป็นการยากมากที่แบบว่าเราไปที่อื่นแล้วแบบจะเข้าไปถึงตัวเขาได้อ่ะเออวันนั้นก็คือแบบเฮ้ยเขามาที่คาเฟ่นี้อะไรเงี้ยมาฝากเลี้ยงไว้ก็เลยแบบเฮ้ยไปกันไปกันวันนั้นคือที่มีตกลงกันคือหมิวแล้วก็มีน้องอีกสองคนซึ่งหมิวไม่รู้ว่าตอนนั้นเป้มันทำอะไรอยู่หรือมันไปไหนอยู่เข้าใจไหมคะแล้วเขาอาจจะมีการแบบไปบอกกันนู่นนี่อะไรเงี้ยซึ่งเป้ก็ไม่รู้ว่าหมิวจะไปอ่าฮะเราก็เลยบอกโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเสร็จปุ๊บแล้วหมิวก็เพิ่งไปรู้ว่าโอเคอ้าวมาด้วยเหรออะไรเงี้ยอืมพอรู้ว่าเอามาด้วยเหรอแบบตายละเดี๋ยวต้องมันมันต้องมีคนเข้าใจผิดแบบนี้แน่ๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราบริสุทธิ์ใจถ้าเกิดว่าหมิวไม่บริสุทธิ์ใจจริงหมิวกลับแล้วค่ะหมิวกลับแล้วแต่ว่าวันนั้นพยานรู้เห็นที่ร้านคาเฟ่นั้นน่ะก็มีว่าหมิวไปกันหลายคนมากไม่ใช่ไปเฉพาะเป้สองคน
กับการโพสต์ข้อความนะคะหมิวที่บอกว่ามาที่หลังเลือกจะเป็นที่สองถึงเสียใจขนาดไหนก็ไม่มีสิทธิ์มาเห่าหอนอันนี้คือแบบ
ไม่เกี่ยวค่ะ
เออ
ไม่เกี่ยวเลยค่ะอันนี้เป็นประเด็นของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาจงใจ มายุ่งกับ แฟนเพื่อนหมิว
เออ
อันนั้นคือจงใจชัดเจนเปิดตัวชัดเจนกล้าที่จะแบบประกาศตัวว่าฉันจะแย่ง
เออ
แค่นั้นค่ะแล้วมันเป็นช่วงจังหวะพอดีที่ ผู้ชายเขาไม่ได้สนใจ ผู้หญิงเขาก็เลยไปคร่ำครวญ ซึ่งคนที่เป็นเพื่อนหมิวเนี่ยเขาเป็นแฟนกับคนผู้ชายคนนี้อยู่แล้ว เขาไม่ยุ่งอะไรอยู่แล้วค่ะเขาบอกหมิวบอกคือหมิว จะบอกยังไงหมิวเป็นคนเป็นคนใจกับเพื่อนอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะบอกเธอไม่ต้องยุ่งเรื่องพวกนี้เราจัดการเอง
การที่โพสต์
เราก็เลยแบบเราก็เลยไปจัดการเองโดยการที่แบบจริงๆไทม์ไลน์มันไม่เกี่ยวเลยอะค่ะไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นเลยเพราะว่าหมิวไม่ไปยุ่งแบบหมิวไม่ไปยุ่งเรื่องของที่แบบ อะไรคะหมิวไม่ไปยุ่งเรื่องที่แบบอะไรที่มันจะทำให้ทำให้มันกระทบกระเทือนคนที่เราไม่รู้จักอยู่แล้วอะอืม
อยู่กับการ
ไม่เกี่ยว
การ
แล้วอย่างที่แก้มเหมือนออกมาโพสต์ในในลักษณะที่แบบเหมือนเหมือนปกป้องเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะไปในไปในทำนอง
อืม ก็ ค่ะก็เราก็เราจริงๆแล้วเราเข้าใจในความหวังดีของเพื่อนอะนะคะเออแก้มก็คงแบบโพสต์ให้กำลังใจแต่เอาจริงๆขอหมิวขอเรื่องนี้เลยคือแบบหมิวไม่อยากจะดึงใครทั้งสิ้นให้เข้ามาไม่สบายใจหรือว่าให้เข้ามาเดือดร้อนแล้วก็มีปัญหากับเรื่องนี้อีกแล้วค่ะคือเรื่องนี้ถ้าเกิดขึ้น ก็ขอให้มันจบที่หมิวคนสุดท้ายเพราะว่าวันนี้หมิวขอเลยว่าหมิวจะพูดเรื่องนี้ครั้งเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้ายจะไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้อีก แล้ว
คิดว่าเรื่องมันจะจบจริงๆไหมหมิว
หมิวจบแล้วค่ะหมิวจบ เป้ก็แถลงข่าวก็จบทุกคนพร้อมที่จะจบหมดแล้วค่ะ
แต่แฟนเก่าเขาดูปักใจว่าเป็นเรามากเลยอะ
ก็อย่างที่บอกไปว่าหมิวไปห้ามความคิดใครไม่ได้ค่ะหมิวไปห้ามความคิดใครไม่ได้เพราะฉะนั้นเจตนาเราเราบริสุทธิ์ใจ เราก็ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ
กับกรณีกับกรณีที่แฟนเขาแฟนแฟนเป้เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเอ่อเป้เขาไปยอมรับกับผู้ใหญ่คนนึงว่าเขาเอ่ออยู่กินกับผู้หญิงคนนึงอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้รักแต่คนก็มองว่าเป็นหมิว
ค่ะ เขาเขาหมายถึงหมิวหรือเปล่าคะ
เขาไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นใครเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงคนนึงแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกัน
อ๋อถ้าเป็นเรื่องของไปอยู่กินกับผู้หญิงคนนึงเอาจริงๆนะคะถ้าถ้ามันมีผู้หญิงคนนั้นจริงๆอ่ะหมิวก็มีโอกาสไปบ้านหลังนั้นบ้างแล้วก็เพื่อนๆในวงเขาก็ไปบ้านหลังนั้นกันบ่อยมากมันก็ต้องมีการแซวหรือว่ามีการแบบว่าอะไรกันแล้วแหละแล้วบางทีคือคือที่บ้านหลังนั้นเนี่ยจะเป็นแบบเวลาเขากินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมารวมตัวกันที่หลังบ้านหมิวก็ต้องมีโอกาสได้เห็นบ้างแล้วล่ะค่ะเพราะฉะนั้นหมิวหมิวว่าคงไม่มีอะค่ะเพราะว่าถ้าเกิดมีก็คงเห็นแล้วที่ทุกวันนี้ทุกคนเห็นคือเป็นผีบ้านผีเรือน
อืม
เออ
<laughs> คือแบบมีแวบไปแวบมาอะไรอย่างเงี้ยมีมีแบบว่ามีใครๆพาเด็กมาเขาก็จะงอนบ้างโดดออกนอกหน้าต่างให้เห็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นตัวตนจริงๆเป็นคนเนี่ยไม่มีใครเห็นนะคะถ้าเกิดมีใครเห็นก็คงเป็นข่าวหรือว่าเป็นแบบว่าอะไรไปนานแล้วอะค่ะ
แต่เหมือนทางฝั่งของพิงเองเขาก็ดูแบบว่า ปักใจเชื่อแล้วก็การให้คำคำแถลงข่าวของเป้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่เป็นความจริงเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาแล้วกันค่ะเป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาหมิวไม่เข้าไปยุ่งดีกว่าเพราะว่าหมิวเป็นคนนอกอ่ะอืมก็ถ้ามันถ้ามันเป็นเรื่องอะไรก็ให้ปล่อยให้เขาไปเคลียร์กันเองดีกว่า
กลัวเขาจะมาแฉเพิ่มอะไรอย่างนี้ไหมคะ
<laughs> มันจะมีอะไรให้แฉค่ะก็หมิวก็ยอมรับไปตรงๆแล้วว่าหมิวกับเป้เป็นเพื่อนกันอ่ะอืมแล้วเราก็ยืนยันเจตนารมณ์เราชัดเจนมากๆตอนนี้ว่าเราสองคนเป็นแค่เพื่อนกันจริง
หลังจากนี้ราคาระยะห่างกับเป้
ห่างกับเป้อืม
หมิวบริสุทธิ์ใจอะค่ะก็คงยังเหมือนเดิมอะค่ะถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาคุยหมิวก็คุยได้เหมือนเดิมเพราะว่าตอนนี้เอาจริงๆแล้วหมิวก็ ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสกับการที่จะแบบว่า คุยกับเพศตรงข้ามโดยที่มันจะต้องเป็นในเชิงที่มันชู้สาวอะพี่เข้าใจไหมอืมถ้าใครเข้ามาในฐานะเพื่อนเราก็คุยได้ในฐานะเพื่อนจริงๆเพราะว่าหมิวไม่เคยถืออยู่แล้วค่ะว่าเพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชายหรือว่าเพื่อนเพศไหนหมิวให้ความสำคัญหมิวให้ความเท่าเทียมกันหมดทุกคน
แล้วได้โทรปรึกษาเป้เรื่องนี้บ้างไหมคะ
ก็พอพอเกิดข่าวมันก็ต้องมีคุยอะค่ะพี่ว่าแบบอ้าวตกลงยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขอโทษค่ะเขาขอโทษแล้วก็ก็บอกว่าแบบเออ
ใช่
เรื่องมันก็เกิดที่เขาอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าเอาจริงๆแล้วหมิวไม่ขอพูดถึงคนอื่นดีกว่าวันนี้ถ้าจะพูดคือพูดถึงในเรื่องของตัวหมิวเองดีกว่า
หมิวคะวันนี้ที่จะจะแถลงเป้ทราบไหมคะว่าเราจะแถลง
ไม่ได้แถลงนะคะวันนี้ไม่ได้แถลงนะคะแค่มาตอบข้อข้องใจที่แบบพี่ๆแบบว่ายังแบบสงสัยในส่วนของหมิวแค่นั้นเองอ่ะอืมเพราะว่าจริงๆแล้วเอาจริงๆถ้าหมิวไม่ออกมาพูดทุกคนก็จะเข้าใจผิดกันไปว่าหมิวยอมรับว่าหมิวเป็นมือที่สามซึ่งที่ออกมาพูดเนี่ยคือเรามาแสดงจุดยืนของเราชัดเจนว่าตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันจริงๆ
อ่า
แล้วจะได้มีโอกาสคุยกับอีกฝ่ายไหมคะฝ่ายหญิงอีกฝ่ายไหม
อ๋อไม่ไม่คุยค่ะไม่คุยเพราะว่าอย่างที่บอกเราไม่มีเราไม่มีปัญหาอะไรกันที่จะต้องคุยอะค่ะไม่รู้ว่าจะคุยไปแล้วได้ประโยชน์อะไรแล้วก็ไม่ไม่คุยก็ดีกว่าไม่พาดพิงถึงใครดีกว่า
มิวคะตอนนี้เรามีแฟนหรือยังคะ
ตอนนี้ไม่มีค่ะหลังจากเลิกกับพีทไปก็ ก็มีคนคุยอยู่ด้วยบ้าง
อืม
ยอมรับว่ามีคนคุยอยู่ด้วยบ้างแต่ว่า ไม่ได้ไม่ได้คบกันหรือว่าเปิดตัวกันจริงจังเพราะว่าหมิวหมิวเป็นคนที่ต้องมั่นใจก่อนว่าคนที่อยู่ข้างๆหมิวคนนั้นอะจะสามารถอยู่ข้างๆกันได้จริงๆถึงจะกล้าที่จะเปิดตัว
โอกาสล่ะคะกับเป้พัฒมีพัฒนาได้ไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่รู้ค่ะตอนนี้ยังไม่รู้เลยจริงๆแต่ว่าเอาเป็นว่ายืนยันว่าตอนนี้เราสองคนเป็นเพื่อนกันจริงๆแต่ว่าตอนเอ่อต่อไปในอนาคตเนี่ยหมิวไม่รู้ค่ะก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตไปแต่ว่ายืนยันว่าตอนนี้ณตอนนี้กับสองปีที่แล้วยืนยันคำเดิมว่าเป็นเพื่อนกันค่ะ